สวัสดีครับผมปอปานชาแนลวันนี้นะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศเขียวขจีนะครับร่มรื่นมากๆแต่ร่มลมตกวันนี้อากาศดีๆมากไม่มีแดดนะครับพาทุกท่านมาชมธรรมชาติกันเพื่อคลายเครียดกันนะครับกับปอปานชาแนลครับผม สวัสดีครับปอปานชาแนลครับผมวันนี้พบกันที่แก่งดอนจานนะครับผมสวน บรรยากาศแบบธรรมชาติเขียวขจีนะครับผมแล้วก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมและก็เต็มไปด้วยธรรมชาติเพื่อทุกท่านจะได้มีสุขภาพที่ดีนะสูดอากาศให้เต็มปอดวันนี้พาทุกท่านมาที่สวนออกกำลังกายที่แก่งดอนจานนะครับผมพื้นที่กว้างนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับในการที่จะจ็อกกิ้งหรือว่าวิ่ง สำหรับคนที่ชอบวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานเห็นสัญลักษณ์ไหมครับมี2เลนมีรูปจักรยานสวนกันนะครับผมและก็กว้างมากๆสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานและก็ออกกำลังกายชอบวิ่งทางไกลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในรอบๆตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำนะครับผมเพื่อจะให้ทุกท่านได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับและส่วนมากตอนเย็นคนก็จะมาวิ่งกันปั่นจักรยานกันแล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ตอนกลางวันนะครับแดดร่มลมตกทุกคนก็บางคนก็มาหาปลากันนะครับผมเรียกว่าธรรมชาติสุดๆมากๆเลยนะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่แก่งดอนจานนะครับไปชมธรรมชาติกันครับผม ที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็จะเย็นนะครับเห็นไหมครับผม2เลนนะครับผมพื้นที่โดยกว้างกว้างมากๆนะครับรอบหนึ่งร่วม10โลนะสำหรับคนที่ชอบวิ่งและก็ชอบปั่นจักรยานเหมาะมากๆและที่สำคัญเราได้ธรรมชาติเต็มๆพื้นที่สีเขียวหาได้ยากมากสูดบรรยากาศให้เต็มปอดเลยนะครับแนะนำเลยที่กาฬสินธุ์นะครับผมสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่อยู่ใกล้หรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายเหมาะมากๆนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับผมไม่ต้องซื้อแค่คุณออกกำลังกายคุณก็ได้มีแต่ได้ไม่มีเสียนะครับผมเรียกว่าชิลมากๆสถานที่แห่งนี้นะครับดูธรรมชาติกันนะครับผมวันนี้ชา <laughs> วันนี้ปอปานชาแนลพาทุกท่านมาชมธรรมชาติแล้วก็มาออกกำลังกายกันครับผมพาทุกท่านมาอิ่มเอมกับบรรยากาศที่หาซื้อไม่ได้แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมที่ดอนจานนะครับผม สองข้างทางนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติอันนี้พามาสำรวจเห็นไหมครับผมเราไปชมธรรมชาติไปกันเลยไปด้วยกันนะครับผม ตามจุดนะครับมันก็จะมี ที่นั่งพักผ่อนเป็นศาลานะครับผมนี่ก็ทำเป็นไว้ว่าเป็นจุดจุดจุดเพื่อให้ทุกท่านได้มา แคมปิ้งมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งชมวิวนะครับมานั่งออกกำลังกายกันนะครับผมบรรยากาศที่โฟล์และชิลมากๆสถานที่แห่งนี้นะครับต้นไม้เขียวๆนะครับผมและก็โอ้โห นะครับผมดูเลนสำหรับการออกกำลังกายนี่สำหรับการปั่นจักรยานนะจะมี2เลน2คู่นะครับผมแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยว้าวสุดๆจริงๆเลยบรรยากาศชิลมากๆที่ไหนมีน้ำที่ไหนมีต้นไม้เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็ มันรู้สึกว่ามันสดชื่นนะและที่สำคัญนะครับผม กาฬสินธุ์เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่กินน้ำน้ำซุ่มปานซิวอนคือแก่แกงหางพี่น้องเอ้ยพี่น้องปองป่ายสู่ทุกคนบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ <laughs> แวะมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์กันได้นะครับแวะมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์พอตกเย็นแล้วสถานที่นะครับผมแก่งดอนจานนี่เองใกล้ๆเมืองเลยห่างเมืองประมาณ2 โลเองนะครับผมออกมาทางอำเภอสัสถันนะครับแต่ว่าห่างเมืองห่างตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ก็ประมาณ2 กิโลมั้งติดกับเรือนจำนั่นเองนะครับผมบรรยากาศชิลๆครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบวิ่งชอบปั่นจักรยานนะครับที่นี่เหมาะมากๆที่สำคัญได้บรรยากาศได้สุขภาพเน็ตๆเลยเรียกว่าหาซื้อไม่ได้แค่เราขยัน แค่เราทำเราก็ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความสุขได้ทั้งออกซิเจนที่บริสุทธิ์ในการที่จะสูดดมหายใจนี่ครับผมข้างๆทางก็หาปลากันนะครับผม แล้วก็ ธรรมชาติก็ไม่เคยทำร้ายใครนะครับมีแต่ให้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักกันและก็รักธรรมชาติด้วยนะครับผม ที่นี่เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ของทางกาฬสินธุ์นะครับผม ทุกคนก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่ เพราะพื้นที่กว้างมากนะ คนที่ชอบจ็อกกิ้ง คนที่ชอบต้นไม้ คนที่ชอบนั่ง ชิลๆ คนที่ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติเพื่อสุขภาพ แนะนำเลยที่นี่นะครับผม ส่วนคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบแล้วก็มีโอกาสผ่านมาที่กาฬสินธุ์ก็แวะมากันนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับกราบขอบคุณทุกท่านครับผม ออกกำลังกายกันหรือยัง นะครับ เห็นไหมครับผมบรรยากาศชิลมากๆครับ ในน้ำมีปลาในนางก็มีข้าว <laughs> จุดชมวิวครับ นั่งชิวๆนะครับ สวัสดีครับ นั่งกันนะครับผมบางคนก็ หาปลากันบางคนก็มานั่งชิวๆครับผมแต่ลมตกก็โอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะครับผมบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ <laughs> บาซิวอนคือแขกแกงหางพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับกาฬสินธุ์นี่ครับผม ในน้ำมีปลาในนางก็มีข้าวนะครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็พอซับนี้แหละครับ เอาไว้ซับนี้พี่น้องป้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับผม ชิลๆมากๆเลย <laughs> บรรยากาศดีๆ